นี่ก็ต้องออกไปโรงเรียนด้วยอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละ แล้วก็
งั้นวันนี้หลังเลิกเรียนแล้วฝากด้วยนะ
จ้าจ้า
ถ้างั้นเราก็มาตั้งชื่อแผนกันสักหน่อยละกัน ปฏิบัติการสองฝาแฝดเพื่อความสุขสม ไม่ชอบเหรอ ถ้าอย่างนั้นเป็นพลังคูณสองแรงสาวแฝด
ถ้าพูดมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ริสาขี่จักรยานไปเรียนแทนซะเลยนี่
เฮ้ยงั้นก็ไม่เอาดีกว่าเนาะ
หรือว่ามัน เอ้ย
คิว
เฮ้ยพ่อ
เร็วเข้าสิเร็วเข้า
รู้แล้วล่ะนะ อืม นี่ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนผืนนี้ด้วยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ไหนลองทำเสียงเลียนแบบฉันให้ดูหน่อยได้มะ
อ๋อนี่ว่าคุงช่วยหน่อยนะช่วยทำเวรให้ฉันหน่อยเถอะนะคะ
ไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อยอะ
เป็นสิ
แย่จังเลยนะ ต้องอยู่กับคุณฮาราดาสองต่อสองแถมยัง ขยับสิ
กำลังคุยอะไรกับกระเป๋าเหรอนี่ว่าคุง
ฉันไม่ได้พูดอะไรกับกระเป๋าสักหน่อย เออ เออเออเออทำไมถึงไม่รู้สึกล่ะ
ถ้าไม่รีบไปที่ห้องการเรียนแล้วก็เดี๋ยวก็โดนครูคาเซตะว่าเอาอีกแล้วนะ
หรือว่า ร่างกายเรา มันปรับตัวได้แล้ว
จับมีดให้มั่นมั่น ตั้งสมาธิ มืออีกข้างจับผักให้ดี ซอยให้ได้ขนาดให้ได้จังหวะ
ไม่เป็นไรแล้วหัวใจไม่เต้นแรงแล้ว
อืม นี่อย่าเอาแต่มองข้างๆ
เนี่ย เออ
ทั้งคู่เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น
หา
ฮะ นี่ทำไมล่ะหนูก็อุตส่าห์ตั้งใจหัดแล้วนะแบบนี้ยอม อุ๊ย ตายแล้วนี่ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย
หา
ต้องรับผิดชอบร่วมกันสิ แบบนี้ไม่เรียกว่าซอย มันน่าจะเรียกว่าหั่นมากกว่า เรื่องของกินอาจจะทำช่วยๆไม่ได้ถ้าทำเสร็จแล้วครูจะเป็นคนกินเองเพราะงั้นตั้งใจทำหน่อย
เฮ้ย หน่อย
ฮะ
โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยจังเลย
อะไรแค่นี้เหนื่อยเหรอ นี่เธอเพิ่งจะวิ่งร้อยเมตรได้แค่ห้ารอบเองไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้วิ่งมาห้าปีแล้วนี่
อะอะไรนะว่าไงนะเมื่อกี้
ฮะอุ๊ยเปล่า วันนี้ขอกลับก่อนแล้วกันนะ
อ้าวไม่ได้นะ เดี๋ยวรุ่นพี่มารู้เขาจะไม่ดีนะ
มันก็ช่วยแก้ตัวให้หน่อยสินะ
เออ
ไปก่อนละ
อ๋อโอ้ย
ฮิริสะบอกว่านี่ว่าคุงเป็นคนไม่เอาไหนน่ะ คงจะพูดเกินไปหน่อยละมั้ง
ฮะ
เออเออ เออเปล่าเออพยายามต่อไปด้วยกันนะนี่ว่าคุง
เออเออ
โอ้ย
ฮะ เอ้ย ตายละ
นี่กลับมาให้ทันห้าโมงเย็นนะจ๊ะ เพราะว่าเขียนไว้ในจดหมายเตือนเอาไว้แล้ว อย่าลืมเสียนะลูก
ต้องรีบกลับแล้วสิ เย้ย จริงสิ ขอโทษครับขอตัวไปห้องน้ำหน่อยครับ
ไดซุกิ
ตั้งเกะไม่ใช่กี นี่ฟังนะ ตอนนี้แกคือไดสุเกะนะ ชื่อไดสุเกะ
ไดซุกิ
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง น่าเป็นห่วงแฮะ เออ ไม่ใช่เวลามาพูดมากแล้ว ช่วยหน่อยนะ เออเออ ทำไมอ่ะ
เออเสร็จแล้วเหรอ
เออฮะเออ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 ก็
งั้นเดี๋ยวริคุก็คงจะกลับถึงบ้านแล้วสินะ
วันนี้ไม่ได้เอาจักรยานมาเหรอ
อะ ตายจริง เฮ้ยลืมสนิทเลย งั้นไปก่อนแล้วนะ
อืม
ไม่ระวังเลยนะ เดี๋ยวถ้ารุ่นพี่รู้เข้าจะทำยังไงกันล่ะเนี่ยบายแล้วนะ กลับดีๆล่ะ
ขอบใจนะ เขาอุตส่าห์เอามาให้ถึงนี่เลยเหรอ ให้ริคุแบบนี้นะ
เอาละผ่าน อาราดะ ผ้ากันเปื้อนของเธอนี่สวยดีนะ
เออ เออ
ว่าไหมนิวะ
อืมไดสุกิ ที่ที่ว่าชอบมากน่ะหมายถึงผ้ากันเปื้อนสินะ
เอ๊ะ
โมนิวเมนต์เนี่ยนะเขาเอาออกมาขายที่ร้าน antique น่ะแถมเขายังเอามาขายแบบแยกด้วยสะดวกดีไม่น้อยเลยนะจ๊ะเนี่ย
<laughs> ก็ตาเป็นคนไปเจอมันเองแหละ ก็เลยซื้อมันมาซะเลยว่ายังไงล่ะ <laughs>
<laughs> เพราะงั้นคราวนี้ไดจังก็ไม่ต้องออกไปขโมยให้เหนื่อยแล้วนะลูกนะ
ใช่ <laughs>
<laughs> โชคดีจังเลยนะจ๊ะไดจัง
เราหรืออุตส่าห์รีบกลับมาแทบตายเฮ้ย วันนี้เป็นวันที่มีเรื่องแปลกๆอีกวันละสินะเนี่ย วันนี้ตอนที่อยู่ใกล้คุณฮาราดะแล้วก็เป็นปกติดีซะด้วย หืม คุณฮาราดะ ไม่รู้ทำอาหารเก่งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แฮะ เนอะวิส วันนี้ขอบใจมากนะ
อ๋อเจอแล้ว แค่เอาไปรีดก็คงพอแล้วแหละนะ
เหมาะมากเลย
ฮะ
ริคุใส่แบบนี้ก็สวยดีนะ อืม
เปล่าสักหน่อยก็แค่คิดว่าจะเอามาให้ริสะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
อืม ริคุเนี่ย มีเสน่ห์ไม่เบาเหมือนกันนะ
ต้องมาพูดดีเลยนะ ต่อไปอะไม่เอาอีกแล้วนะ ให้มาปลอมตัวแบบเนี้ย
ฉันก็เหนื่อยนะ
เราสองคนน่ะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยด้วย
จริงด้วย ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยนี่นา
พอสักทีเถอะนะ
พอสักทีเถอะนะ
แพงจัง ไม่ไหวแน่เรา หืม
อ่าช้าๆหน่อย
อ้าวอ้าวอ้าว
ช้าๆอีกนิดนึง
ช้า
ฮะ
เดี๋ยวสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
ฮะ
เป็นไรหรือเปล่าข้างล่างนะ
โอ้ โอ้ดูนั่นสิ
ดูสิ
โอ้โชคดีชะมัด
โอ้ย อ่า ขอโทษเลยนะครับไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับไม่เป็นไร เอ้ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เขายังชั่วนะ อืม
มิโฮ มิโฮ เป็นไรหรือเปล่าลูกมิโฮ โอ้ลูก เออเออคือ